คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ตรวนธรณี บทที่สิบสาม แผนซ้อนแผน อ เชฟหนุ่มใช้เวลาเดินทางเกือบสามชั่วโมงกว่าจะมาถึงบริเวณอ่างเก็บน้ำก่อนถึงจุดผ่านแดนถาวรภูดูไม่ถึงสามกิโลเมตร เคนเริ่มชะลอความเร็วแล้วขับเข้าสู่ถนนลูกรังตามที่ จี พี เอส ระบุตำแหน่งเอาไว้หลังจากจอดสนิทเขาก็ก้าวลงมาจากรถพร้อมมองไปโดยรอบแล้วเดินมุ่งหน้าไปตามทางแคบๆอย่างไร้จุดหมายในเมื่ออินผาเป็นคนพูดเองว่าเมื่อไหร่ที่พวกเขามาถึงที่นี่กำนันเฒ่าจะรู้ได้เองเคนเดินลึกผ่านเข้าไปยังสวนทุเรียนเรียงแถวเป็นแนวยาวสุดสายตาไปจนเกือบถึงเนินเขาชายหนุ่มออกจะแปลกใจอยู่เล็กน้อยทั้งที่สวนแห่งนี้ออกจะกว้างใหญ่แต่กลับไร้วี่แววของคนงานแม้แต่คนเดียว อยู่ๆเสียงโทรศัพท์จากตรงไหนสักแห่งก็ดังขึ้นมาไม่หยุดเคนได้แต่เดินตามหาแหล่งที่มาจนไปพบกับโทรศัพท์มือถือวางไว้อยู่ใต้ต้นทุเรียน เขาตัดสินใจกดรับโดยไม่คิดจะรีรอยังไงซะกำนันอินผาก็คงจะแอบจับตาดูอยู่ตรงไหนสักแห่งไม่ไกลจากที่นี่ มึงมันโง่ทั้งที่กูบอกให้มึงพายธรณีมาด้วย ดินตายไปนานแล้วจำไม่ได้หรือไงว่ามึงเป็นคนยิงเขาด้วยมือมึงเอง โกหกถ้ามันตายไปแล้วใครกันที่เป็นคนทำร้ายไอ้ฟินแล้วใครที่เป็นคนช่วยมึงเอาไว้อย่าคิดว่าจะหลอกกูได้นะ ก็เพราะมึงมันโง่ไงเลยไม่รู้ว่าคนที่ช่วยกูเอาไว้คือสารวัตรดอนส่วนอีกคนก็คือลูกน้องของเพื่อนสนิทกูที่ถูกสั่งให้แอบตามจับตาดูกูเอาไว้อินผามึงไม่คิดบ้างเหรอทั้งที่กูถูกทำร้ายปางตายขนาดนั้นจะไม่มีใครส่งคนมาตามคุ้มครองกูเอาไว้น่ะ อ๋ออีกอย่างนะคนที่จัดการไอ้ฝิ่นก็คือกูเองกูคือคนที่กระทืบมันจนเละแล้วจัดการตัดเอ็นขามันทั้งสองข้างบอกตรงๆถ้าตอนนั้นเพื่อนกูไม่เข้ามาเห็นซะก่อนมันคงจะไปรอมึงอยู่ในนรกนานแล้วล่ะ เคนเริ่มเหล่สายตามองไปรอบตัว ถ้ามึงให้ไอ้ฝิ่นติดตามกูมาตลอด มึงก็น่าจะรู้นะว่ากูฝึกฝนตัวเอง เพื่อจะกลับมาจัดการคนอย่างมึงนานแล้ว กูไม่เคยลืมภาพตอนเห็นมึงยิงคนที่กูรักเลยแม้แต่ครั้งเดียว เฮ้ออย่ามาหลอกกูให้เสียเวลา ไอ้ดินมันคงอยู่ตรงไหนสักแห่งเพื่อเล่นงานกูละสิ กูจะทำอย่างนั้นไปทำไม ก็เมื่อวานคนที่โทรบอกเรื่องแผนการของสารวัตรดอนให้มึงรู้ตัว ก็คือกูเอง เคนเริ่มยิ้มขึ้นบนใบหน้า เมื่อนึกถึงเรื่องเมื่อคืนที่ตนเป็นคนแจ้งข่าวเรื่องการบุกจับให้อินผารู้ตัวจนหนีออกมาได้อย่างฉิวเฉียด มีเพียงเรื่องเดียวที่อินผายังไม่ทันสังเกต การที่เคนไปได้เบอร์โทรศัพท์มือถือส่วนตัวของเขามาก็คือ เขาได้มาได้อย่างไง ถ้ามึงถูกจับมันก็ง่ายนะสิ คนอย่างมึงจะติดสักกี่ปีกันเชียว ห้าปีหรือสิบปี เผลอๆแป๊บเดียวมึงก็ออกมาทำเรื่องชั่วๆได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นกูก็ถึงต้องฆ่ามึงด้วยมือของกูเอง กำนันเฒ่าไม่เคยเห็นและไม่เคยได้ยินเรื่องของลู่มาก่อน อีกอย่างตั้งแต่ลู่มาอยู่ที่อุตรดิตถ์เขาก็มักจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ยอมออกไปไหนให้ใครเห็น นั่นจึงเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้คำพูดของเคนดูน่าเชื่อถือ <laughs> ทั้งที่แผนมึงเกือบจะสำเร็จแล้ว แต่ก็ต้องมาตกม้าตายเพราะคนในครอบครัวของไอ้ธรณีแล้วสะใจกูจริงโว้ย ใช่ อินผา มึงชนะแล้ว ถ้ามึงยอมปล่อยพวกเขาไป กูจะยอมให้มึงฆ่าแต่โดยดี แต่ถ้ามึงทำอะไรพวกเขาแม้แต่นิดเดียว กูสาบานเลยว่า ทุกคนที่มึงรักจะต้องเจอกับความเจ็บปวดเป็นร้อยเท่าพันเท่า เสียงดอลิ้นห้ามปรามของอินผาดังขึ้น ในตอนนี้กำนันเท่ารู้สึกว่าตนเหนือกว่า เพราะมีตัวประกันอยู่ในมือ ตายง่ายอย่างนั้นน่ะ ก็ไม่สาสมกับสิ่งที่มึงทำนะสิ กูจะฆ่ามึงช้าๆต่อหน้าพวกมันด้วยมือของกูเอง เหล่าลูกสมุนของอินผาเริ่มโผล่หัวออกมาจากเงาไม้ในป่า อาวุธร้ายยกชูหันกระบอกปืนมาที่ตัวของเขา จนเคนต้องยอมจำนนยกมือขึ้นเหนือศีรษะ ชายฉกรรจ์ใช้มือตบสำรวจไปตามเนื้อตัวเพื่อตรวจหาอาวุธก่อนที่พวกมันจะยึดทั้งรีโมทกุญแจและกระเป๋าสตางค์ไปจนหมดสิ้น ใช้ฝ่ามือดันหลังเขาเดินตรงเข้าไปในแม็กไม้สูงชัน เพียงไม่นานก็พบโกดังขนาดใหญ่ซุกซ่อนอยู่กลางป่า รอบอาคารแห่งนี้มีชายหลายคนยืนคุ้มกันดูแลทุกตารางนิ้ว ทั้งที่อีกเพียงไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงด่านข้ามชายแดนอยู่แล้ว คนพวกนี้กลับกล้าถืออาวุธสงคราม เดินไปเดินมาโดยไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่ที่มาพบเห็นเลยด้วยซ้ำ มาได้สักทีนะมึง แค่อินผาเห็นหน้าเคนที่ถูกลูกน้องตนคุมตัวเข้ามาก็รีบจ้ำเดินเข้าใส่ใช้หลังมือตบเข้าไปที่หน้าเชฟหนุ่มสุดกำลังตอนนี้เคนทำได้แค่เพียงยกมือขึ้นมาเช็ดเลือดที่มุมปาก เหลือบมองสังเกตไปโดยรอบมีหน้าจอทีวีอยู่หลายเครื่องกำลังฉายภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่ทางที่เขาเดินเข้ามา อยู่ที่ไหน พ่อแม่กับน้องชายอยู่ที่ไหน เคนพยายามอดทนอดกลั้นอย่างที่สุดจนกว่าจะได้เห็นหน้าค่าตาว่าทุกคนปลอดภัยดี ไม่ต้องห่วงพวกมันจะได้เห็นกูเฉือนร่างของมึงด้วยตาของตัวเองแน่ อินผาหันไปพยักหน้าให้ลูกน้องข้างตัวเพียงแค่ครู่เดียวมันก็กลับมาพร้อมกับหญิงสาวพ่อแม่และน้องทรายที่ทั้งสามคนถูกมัดร่างกายด้วยเชือกเส้นหนาคล้องเนื้อคล้องตัวจนติดกันซ้ำยังถูกยัดปากด้วยผ้าและเทปกาวพันทับอยู่หลายชั้นทั้งหมดได้แต่นั่งหลั่งน้ำตากับความโง่เขลาของเคนชายที่เป็นดุจดั่งคนในครอบครัวยิ่งถูกผลักถูกดันก็พากันล้มลุกคลุกคลานจนเคนต้องสลัดแขนจากการจับกุมวิ่งเข้าไปประคองพวกเขาเอาไว้แต่กระนั้นลูกน้องอินผาก็วิ่งตามมากดหัวของเคนแนบไปกับพื้นปูน ลากพวกมันออกไปข้างนอกอย่าให้ต้องเลอะเทอะที่นี่จนเหลือเป็นหลักฐาน เคนและคนอื่นๆถูกลากมาด้านหน้าโกดังจับกดให้นั่งคุกเข่ามีสปาต้าเล่มยาวคมกริบถูกส่งให้อินผากำนันเท่าต้องการจะฆ่าพวกเขาอย่างเงียบเชียบที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยพยายามใช้อาวุธปืนในมือให้น้อยที่สุดเพราะเสียงอาจจะดังจนพวกทหารที่อยู่ตามชายแดนเกิดได้ยินเข้าจะทำให้การหนีข้ามไปยังฝั่งลาวทำได้ยากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่ทำให้อินผากับลูกสาวรู้สึกหงุดหงิดน่าจะเป็นสายตาของชายผู้นี้ที่ยังจ้องมองตนเหยียดหยามราวกับสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ มึงอยากจะบอกลาอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหมเคน อยากจะสาปแช่งพวกกูก็ได้นะ คำพูดถากถางเยาะเย้ยเอ่ยถามขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย พวกมึงมันโง่ทั้งที่กูให้โอกาสมึงได้หนีเอาตัวรอดแล้วแต่มึงกลับทิ้งโอกาสนั้นไปเพียงเพราะอยากแก้แค้นกูแก้แค้นดินตอนนี้กูช่วยอะไรพวกมึงไม่ได้อีกแล้วล่ะ น่ารำคาญ ลูกสาวกำนันตะโกนออกมาอย่างเดือดดาลเธอคว้ามีดดาบในมือคนพ่อเดินตรงไปกระชากผมน้องสาวคนเล็กของบ้านงานดีขึ้นมา ความแค้นที่สายชกหล่อนนั้นอัดอั้นอยู่เต็มอกจนอยากจะฆ่าซะให้ตายไม่รู้ตั้งกี่ครั้งเป็นเพราะความผิดของแกที่ทำให้นางนี่ต้องตาย ในขณะที่เอ่ยก็ยกดาบไม้จะฟาดฟันเอาชีวิตทรายกลับใช้มีดพกที่ดอนให้มาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือในคืนนั้นแทงปักทะลุรองเท้าของหญิงสาวตรงหน้าทรายเก็บมีดเล่มนี้ติดตัวเอาไว้เสมอโดยซ่อนเหน็บเอาไว้กับสายชั้นในใต้รักแร้ตั้งแต่เช้ามืดที่อินผานำเธอมาเจอกับพ่อแม่ที่นี่ทรายก็ค่อยๆเฉือนเชือกที่รัดพวกเขาเข้าไว้ด้วยกันอย่างใจเย็นโดยพ่อแม่ของเธอก็ช่วยใช้ร่างกายของพวกท่านปกปิดเอาไว้ รอเวลาที่เหมาะสมเพื่อหาทางหนีแต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคืออินผาดันใช้มือถือของเธอตามตัวเคนมาด้วย เสียงกรีดร้องเจ็บปวดดังลั่นพร้อมกับโลหิตสีแดงฉานที่เริ่มไหลนองไปทั่วพื้นดินอินผาเองก็ตกใจกับเหตุการณ์อันรวดเร็วตรงหน้าทั้งสามคนพยายามลุกขึ้นยืนเพื่อจะหนีแต่กระบอกปืนก็หันมาจ่อพวกเขาแล้วเปรี้ยงเปรี้ยง เสียงปืนดังก้องกระสุนพุ่งผ่านแหวกอากาศไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ลูกสมุนทั้งสองคนของอินผาที่กำลังจะยิงพวกเขานั้นนิ้วมือกลับแหลกละเอียดกระจัดกระจายไปพร้อมกับอาวุธสังหารในมือภาพที่เห็นทำให้อินผาและบรรดาลูกน้องอีกหลายคนต่างตื่นตระหนกวิ่งหลบเข้าไปในป่าท้ายโกดังกันอย่างอลหม่านโดยไม่สนใจลูกสาวของตนที่ยังคงร้องโอดครวญพยายามหนีคลานไปกับพื้นดินโสมมเปรี้ยง กระสุนวิ่งผ่านเฉียดหูเคนไปจนรู้สึกได้ถึงแรงเสียดสีแสบร้อน กระทบทะลุเข้าไหปลาร้าชายอีกคนที่หมายจะลอบยิงเคนจากด้านหลังจนเคนต้องรีตามองว่าคือใครเป็นดิมที่ค่อยๆก้าวย่องออกมาจากหลังต้นไม้ใหญ่ พี่เคนโอเคหรือเปล่าบาดเจ็บตรงไหนไหมพี่ พี่ไม่เป็นไรเรารีบไปดูคุณพ่อคุณแม่ก่อนเถอะ ทั้งสองรีบวิ่งเข้าไปประคับประคองร่างกายอันไร้เรี่ยวแรงพ่อแม่ทรายพวกเรารีบออกจากที่นี่กันเถอะ เคนกับดิมช่วยกันแก้เทปกาวที่ยังมัดปากของพ่อแม่กับน้องทรายดึงผ้าที่ยัดเอาไว้ในปากออกทั้งหมดรีบโกยออกซิเจนเข้าปากอย่างรวดเร็วเพราะผ้าพวกนี้มันเริ่มอุดหลอดลมของพวกเขาจนหายใจแทบไม่ออก เคนหยุดชะงักเพราะนึกขึ้นได้ว่าทั้งกระเป๋าและกุญแจรถถูกลูกน้องกำนันอินผาเอาไปหมดแล้วชายหนุ่มพยายามมองหาคนที่เอาสิ่งของเข้าไปแต่ก็ไม่พบสายตาดันเห็นลูกสาวกำนันคืบคลานไปยังอาวุธปืนที่ตกอยู่บนพื้นในขณะที่เอ๋กำลังจะเอื้อมมือไปคว้าอาวุธร้ายเคนกลับเหยียบไปที่มือของเธอกดไปกับก้อนกรวดอย่างไร้ความปราณี วินาทีนี้เขาโกรธจัดจนแทบอยากจะจัดการหล่อนให้รู้แล้วรู้รอด <coughs> พี่เคนไม่ได้นะครับพี่ เสียงทรายร้องห้ามแล้วเดินมาจับแขนเขาเอาไว้ พี่อย่าทำร้ายผู้หญิงเลยนะคะพี่เคนใครเห็นเข้ามันจะดูไม่ดีให้หนูเป็นคนซัดหน้านางสารเลวนี่เองนะคะ ว่าจบทรายก็ใช้เท้าเขี่ยพลิกร่างของเอ๋นอนหงายกับพื้น นี่คือส่วนที่แกทำร้ายฉัน ทรายกระทืบฝ่าเท้าไปที่ท้องอย่างแรงทีหนึ่งจนเอ๋ถึงกับตาเหลือกจุกม้วนขดตัวไม่ต่างกับกุ้ง ส่วนนี่คือที่แกจับเด็กสาวพวกนั้นมาทรมาน คราวนี้ทรายกระทืบไปที่หน้าอกเธอจนถึงกับยกมือขึ้นมากุมบริเวณหัวใจด้วยความเจ็บปวด แค่แค่พอแล้วอย่าทำอีกเลยนะฉันขอร้อง เสียงอ้อนวอนของเธอไม่ได้ทำให้ทรายหายโกรธเลยแม้แต่น้อยที่สำคัญทั้งสี่คนที่ยืนดูอยู่ก็ไม่มีใครคิดจะห้ามทรายเลยแม้แต่คนเดียว ทรายยกนิ้วแตะริมฝีปาก และสุดท้ายที่แกทำร้ายกับพ่อแม่ฉัน พร้อมกับเตะไปที่หน้าเพียงแค่ครั้งเดียวเอก็ถึงกับสลบแน่นิ่ง พอแล้วลูกเดี๋ยวก็ตายไปจริงๆหรอก คนแม่รีบเดินมาห้ามปรามลูกสาวลูบไปตามแผ่นหลังให้สงบสติอารมณ์ ทุกคน ลูกชายคนโตวิ่งมาพร้อมกับตะโกนดังมาแต่ไกลก่อนจะมายืนหอบอยู่หน้าพ่อแม่ตัวเองน้ำตาซึมด้วยความเป็นห่วง ปลอดภัยกันดีใช่ไหมครับ อาจารย์หนุ่มรีบโผล่เข้าไปกอดทั้งคู่ในทันทีก่อนจะหันไปยิ้มให้พี่เคนน้องทรายและดิมที่ยืนอยู่ไม่ห่าง มาช้าตลอดเลยนะไอ้ลูกบ้า พ่อเองก็โล่งใจสุดๆดึงร่างของลูกชายคนโตเข้ามากอดทั้งน้ำตา ที่ช้าก็เพราะไอ้ดินนั่นแหละ อาจารย์หนุ่มหลุดปากพูดชื่อน้องชายคนรองออกมาโดยไม่รู้ตัวในขณะที่ทุกคนกลับนิ่งเงียบกันไปหมดจนหินต้องเปลี่ยนเรื่องหันไปถามดิมที่ยืนเกาหัวอยู่ข้างๆทำไมมึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ หอลืมไปแล้วหรือไงว่าหน้าที่ผมคือเฝ้าติดตามดูแลพี่เคนเคนไปไหนผมก็ต้องรู้หมดนั่นแหละยิ่งน้องทรายโดนจับตัวมาแบบนี้อีกพี่พายุเลยสั่งให้ผมตามประกบดูพี่เคนทุกฝีก้าวขนาดเมื่อตะกี้พี่พายุยังโทรมาด่าผมอยู่เลยสั่งเด็ดขาดด้วยว่าห้ามปล่อยให้หินกับพี่เคนเป็นอะไรเด็ดขาด สุดท้ายพี่พายุไม่ได้โทรมาห้ามแฟนตัวเองก็เพราะมั่นใจว่าดินและดิมจะต้องมาช่วยทุกคนอย่างแน่นอน ดิมใช่ไหมขอบใจนะลูกที่ช่วยพวกเราไว้ไม่งั้นป่านนี้คงโดนฆ่าตายกันหมดแล้ว คนพ่อรีบพูดขอบคุณเด็กตรงหน้าอีกครั้ง ผมเปล่านะครับผมเองก็เพิ่งตามมาถึงเมื่อกี้เองอะงมหาอยู่ตั้งนานถ้าไม่ได้ยินเสียงร้องผมก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหนกันส่วนเรื่องเสียงปืนอันนี้ถามหินดีกว่าว่าใครยิง ดิมยกยิ้มมุมปากเวลาเห็นหินทำหน้าตลกตลกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทีไรก็อดขำไม่ได้ทุกทีอาจารย์หนุ่มถลึงตาไปทางดิมราวกับจะกินเลือดกินเนื้อก่อนจะหันกลับไปยิ้มแย่ให้พ่อแม่อีกครั้ง หินยิงเองแหละไม่คิดไม่ฝันว่าจะแม่นขนาดนี้ เขารีบหยิบปืนที่ดินส่งมาให้ในห้องออกมาโชว์แต่ดิมกลับดึงปืนในมือหินออกแล้วหัวเราะอย่างชอบใจ ปืนของเล่นแบบนี้ยิงหมายังไม่ตายเลยครับผมว่าคนที่เอาปืนนี้ให้หินเนี่ยคงจะอยากแกล้งคุณละมั้ง เสียงกัดฟันแน่นอาจารย์หนุ่มก็คิดอยู่แล้วว่ามันแปลกๆที่จู่ๆไอ้ดินก็หยิบยื่นปืนให้ทั้งที่รู้ว่าเขานั้นใจอ่อนแค่ไหนหมาแมวสักตัวก็ยังไม่เคยตีเรื่องแบบนี้ยิ่งทำไม่ลงใหญ่ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวหินค่อยอธิบายทีหลังตอนเนี้ยพวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะเกิดพวกกำนันมันย้อนกลับมาจะยิ่งแย่เอา คงไม่กลับมาแล้วล่ะครับขนาดกล้าทิ้งลูกตัวเองเอาไว้อย่างนี้คงตั้งใจจะหนีข้ามฝั่งแน่ส่วนพี่ดอนเองก็กำลังนำกำลังตำรวจและก็รถโรงพยาบาลตามมาด้วยครับตอนนี้ร่างกายพ่อแม่ของหินอ่อนแอเกินไปคงเดินไปไม่ไหวหรอกครับ ทั้งพ่อและแม่โดนจับมาเกือบสองวันเต็มไม่ได้ทานอาหารหรือน้ำเลยแม้แต่หยดเดียวจนร่างกายเกิดภาวะขาดน้ำมีอาการอ่อนเพลียหัวใจเต้นแรงหน้ามืดเนื่องจากความดันโลหิตที่ต่ำลง พ่อแม่นั่งพักก่อนเถอะเดี๋ยวหินจะรีบไปเอาน้ำมาให้ อาจารย์หนุ่มทำท่าจะหันหลังแต่โดนพ่อตัวเองดึงแขนเอาไว้แน่น อย่าไปหินอยู่รวมกันเอาไว้ดีกว่าเกิดพวกคนของกำนันยังอยู่แถวนี้จะเป็นอันตรายเอา ในที่สุดทั้งหมดก็พาพ่อกับแม่มานั่งหลบอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ก่อนที่แม่จะมองไปที่เคนทั้งน้ำตาเคนเองก็กระสับกระส่ายหันซ้ายหันขวามองหาใครบางคนอยู่เป็นระยะจนคนแม่ต้องเอ่ยปากพูด ไม่ต้องห่วงนะเคนคุณลูกเป็นคนเก่งเขาไม่เป็นอะไรหรอก ทุกสายตาต่างมองไปที่แม่อย่างตกตะลึงไม่กล้าแม้แต่จะถามด้วยซ้ำว่าทำไมแม่ถึงคิดว่าเคนกำลังมองหาคุณลูก แค่แม่กับพ่อเห็นแวบแรกก็รู้แล้วว่าเขาเป็นใครต่อให้พวกลูกทุกคนพยายามปิดบังเอาไว้แต่มันก็หลอกสายตาคนที่ให้กำเนิดออกมาไม่ได้หรอกนะ แม่หินขอโทษที่ปิดบังมาตลอดแต่เรื่องนี้ตัวการคือยายทรายเลยแม่ผมก็เพิ่งจับได้ตอนที่ไปเจอมันที่เกาหลีนี่แหละ อาจารย์หนุ่มรีบโบยความผิดทั้งหมดให้น้องสาวไปอย่างเร็วรีไอพี่หิน ช่างเถอะแค่พวกเรารู้กันเองก็พอแล้วล่ะ คนพ่อเองก็พูดแล้วมองไปที่ลูกชายลูกสาวทั้งสองคน แต่ ทรายเองก็รู้สึกสลดใจที่ปิดเรื่องนี้มานานแสนนาน คิดถึงผลกระทบที่กำลังจะตามมาหลังจากนี้ให้ดีสิทรายถ้าความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยมันจะเป็นยังไงลูกจะเป็นยังไงไหนจะชื่อเสียงของคุณหมอชายอนอีกไม่เพียงแค่นั้นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ทั้งหมดเราจะให้ใครรู้ว่าเป็นฝีมือของดินไม่ได้เด็ดขาดไม่อย่างนั้นดินจะต้องหนีไปตลอดชีวิตลูกอยากให้พี่เขาต้องมีชีวิตแบบนั้นเหรอ สิ่งเดียวที่พ่อกับแม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นคือการที่ลูกตัวเองต้องฆ่าใครสักคนและจมอยู่กับความรู้สึกผิดไปชั่วชีวิต คำพูดของพ่อมันแฝงเอาไว้ด้วยความรู้สึกผิดและเจ็บปวดที่ไม่สามารถช่วยลูกชายคนนี้ได้เลย หินตอนนี้ดินอยู่ไหน อาจารย์หนุ่มได้แต่ส่ายหัว ดินน่าจะตามไปจัดการอินผาแล้วนะพี่เคน ที่จริงผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตลอดเวลาที่ตามพี่มา หรือแม้แต่ตอนที่มันซุ่มอยู่ฝั่งนู้น มันก็ดูใจเย็นมาก พอมันเห็นว่าเริ่มควบคุมสถานการณ์ได้ ดินมันก็บอกให้หินรีบตามมาดูพ่อแม่กับน้องชายนี่แหละ แต่ที่ไม่เข้าใจที่สุดก็คือเรื่องที่เหมือนมันรู้ว่าพี่เคนอยู่ตรงไหนมาตั้งแต่แรกแล้วต่างหาก ตั้งแต่ที่ดินพาพี่ชายมานั่งด้วยเป็นตุ๊กตาหน้ารถ เพียงแค่ก่อนถึงอ่างเก็บน้ำ ดินก็เลี้ยวรถวกไปยังถนนอีกฝั่ง พาหินขึ้นไปบนเนินสูงแล้วเริ่มจัดแจงประกอบปืนไรเฟิล นั่นก็เพราะสิ่งนี้ไงล่ะ เคนก้มลงไปถอดรองเท้าผ้าใบของตัวเอง แล้วดึงแผ่นซับรองเท้าออก แล้วหยิบการ์ดขนาดเล็กสีขาวขึ้นมาให้ดู เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่าพวกพี่สองคนแอบวางแผนเรื่องนี้กันเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วอะ เคนพยักหน้า ไม่ใช่แค่นั้น กระเป๋าสตางค์กับรีโมทรถของพี่ที่พวกมันเอาไป ดินมันก็แอบติดเครื่องติดตามเอาไว้ด้วย เชฟหนุ่มได้แต่มองไปยังผืนป่าเบื้องหน้าด้วยดวงตาเศร้าสร้อย เมื่อนึกถึงเรื่องเมื่อวานตอนที่พวกเขากลับเข้าบ้านมา เหตุการณ์เมื่อคืนวาน ดินเอาแต่เดินไปเดินมาอยู่ภายในห้องตั้งแต่รู้ข่าวพี่ชายติดต่อพ่อแม่ไม่ได้เลย ความคิดเพียงหนึ่งเดียวที่เขาคิดได้ก็คือ ขนาดน้องทรายยังถูกจับตัวไป ก็คงมีความเป็นไปได้สูงที่ทั้งสองจะถูกจับตัวไปด้วยเช่นกัน ส่วนเคนเองก็คิดไม่ต่างจากชายคนรัก แต่ไม่ยอมพูดออกมา เพราะไม่อยากเห็นเขากังวลใจไปมากกว่าเดิม พี่ ถ้าทุกคนเป็นอะไรไปผมจะทำยังไงดี ทั้งที่เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะผม เสียงสั่นถามขึ้น จนเคนต้องพาดินไปนั่งลงบนเตียง ลูบแขนเขาเอาไว้ เรื่องนี้เราสองคนต้องผ่านมันไปให้ได้นะดิน เราจะผ่านมันไปด้วยกัน ผมน่าจะจัดการพวกมันตั้งแต่ครั้งแรก ทั้งที่มีโอกาสแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้ทำ จนสุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาทำร้ายครอบครัวผมซ้ำแล้วซ้ำอีก พี่ดีใจนะที่ดินยังไม่ลงมือฆ่าใคร ถึงแม้ความตั้งใจของดินจะทำเพื่อทุกคนปลอดภัยก็ตาม ดินไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ดินยังมีพี่ มีคนอื่นอีกมากที่รักดิน เพราะฉะนั้นเรามาแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยกันเถอะ อย่างน้อยในเส้นทางที่ดินเลือกเดินก็ยังมีพี่คอยอยู่เคียงข้าง เคนดึงตัวดินนอนลงบนตักของเขา นิ้วมือลูบไปตามไรผม ถ้าพ่อกับแม่ถูกอินผาจับไปจริงๆ ดินคิดว่าพวกท่านจะโดนจับไปที่เดียวกับทรายหรือเปล่า ไม่น่าใช่ เพราะถ้าอินผาจับพ่อแม่ไปที่บ้านมัน พี่ดอนน่าจะรู้ข่าวเรื่องนี้บ้างแล้ว พี่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าอินผาถูกจับตอนนี้ ถึงทรายจะปลอดภัยแต่พ่อกับแม่คงไม่รอด พวกมันคงไม่ยอมให้เหลือหลักฐานเอาไว้แน่ มันน่าจะพอมีวิธีไหนสักอย่างที่จะทำให้อินผาพาเราสองคนไปหาพวกท่านสิ สองหนุ่มนิ่งเงียบพยายามใช้ความคิดกันอยู่นาน เอ๊ะ ดินเริ่มดีดตัวลุกขึ้นจากตักเคน ถ้าเราลองบีบอินผาให้ต้องหนีล่ะ ถึงวิธีนี้จะอันตรายกับทุกคน แต่ก็น่าจะเป็นวิธีเดียวที่พอจะทำได้ ตอนนั้นดินยังไม่อธิบายแผนการอะไรให้เคนเข้าใจเลยแม้แต่น้อย นอกจากขับรถของเคนพาเขามายังคอนโดแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากบ้านสักเท่าไหร่ พร้อมกับพาเคนขึ้นมาบนห้องที่มีเพียงเตียงนอนกับตู้เสื้อผ้า ห้องใครน่ะดิน ห้องของผมเองครับ ผมซื้อห้องนี้มาเอาไว้ตั้งแต่หกเดือนก่อนแล้ว เคยคิดว่าจะกลับมาจัดการอินผาแล้วค่อยไปตามหาพี่ที่ฮ่องกง เผื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้มีโอกาสพาพี่กลับมาที่นี่อีกครั้ง ที่ผมไม่ตกแต่งอะไรเลย เพราะอยากจะรอพี่ อยากจะให้พี่เป็นคนเลือกทุกอย่างเอง อยากจะมีครัวเล็กๆ สักมุมหนึ่งนอนดูพี่ทำอาหารในตอนเช้า ดิน ความรู้สึกมากมายของดินมันเอ่อล้นออกมา ความฝันที่ดินอยากได้มาตลอดมันช่างห่างไกลกับความเป็นจริงซะเหลือเกิน ผมไม่เคยย้อนกลับมาห้องนี้อีกเลย ตั้งแต่วันนั้น ผมกลัวว่าถ้าวันไหนกลับมาที่ห้องนี้อีกครั้ง คงจะเป็นวันที่ผมตัดสินใจฆ่าอินผาจริงๆ ดินเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า ภายนอกอาจจะดูธรรมดา แต่ด้านในกลับเป็นตู้เซฟขนาดพอๆกับตู้เย็น ชายหนุ่มเริ่มใส่รหัสปลดล็อก แล้วดึงเอากระเป๋าออกมา ล้วงหยิบไปที่ชิปด้านข้าง อันนี้เป็นคีย์การ์ดประตูคอนโดกับกุญแจห้องครับ อย่างที่พี่เห็นประตูห้องนี้ผมเสริมระบบล็อกแบบดิจิทัลเข้าไปด้วย ส่วนรหัสก็คือวันเดือนปีเกิดของพี่ เหมือนกับมือถือที่พี่ใช้รหัสปลดล็อกเป็นวันเดือนปีเกิดของผมสินะ เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ว่าแต่ดินจะทำอะไรกันแน่ เคนรู้สึกอายจนต้องรีบเปลี่ยนเรื่อง ดินล้วงหยิบมือถือเครื่องนึงออกมาจากกระเป๋า ส่งให้เคนถือเอาไว้ ผมกำลังจะโทรไปบอกอินผาเรื่องที่พี่ดอนเตรียมตัวจะเข้าตรวจค้นวันพรุ่งนี้ ดินล้วงมือถืออีกเครื่องในกระเป๋ากางเกงขึ้นมา วันที่จัดการไอ้ฝิ่นผมแอบหยิบมือถือของมันมาด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ฝิ่นมันจะเคยส่งรูปคนที่เข้ามาตีสนิทพี่ตอนอยู่ฮ่องกงให้อินผาหรือเปล่า แต่ที่แน่ใจอย่างหนึ่งคือมันไม่เคยได้ยินเสียงผมหลังจากผ่าตัดแล้วแน่นอน ที่แรกก็ว่าจะลองติดต่อทำการค้ากับมัน แต่ถ้าอินผามันเคยเห็นรูปของผมมาก่อน มันคงจะรู้ตัวทันที เคนได้แต่นั่งเงียบๆฟังดินโทรไปแจ้งข่าวกับอินผาเวลามันช่างกระชั้นชิดจนไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงด้วยซ้ำหลังจากกลับไปผมอยากให้พี่เคนทำตัวตามปกติถ้าพี่หินถามอะไรพี่ก็ตอบว่าให้อดทนรอพี่ดอนติดต่อกลับมาตอนนี้เราแค่รอเวลาที่อินผาจะกินเหยื่อก็พอผมมั่นใจว่าพวกมันจะต้องหาทางติดต่อกลับมาหาพี่แน่คนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีกลับต้องเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปเพราะแค่คนธรรมดาสองคนมันทนไม่ได้หรอก หมับ ดินดึงเคนเข้ามากอดเอาไว้อีกครั้ง ครั้งนี้ผมจะจัดการทุกอย่างให้จบด้วยมือของผมเองและหลังจากจบเรื่องนี้ผมคงต้องหายไปจากพี่สักพักจนกว่าทุกอย่างจะเงียบลง ดินเริ่มร้องไห้ออกมาอีกครั้งและจูบไปที่ปากของคนรัก อดทนรอผมอีกครั้งนะครับ ผมสัญญาว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายมันเป็นคำร่ำลาที่ทั้งอิ่มเอมและเศร้าโศกไปพร้อมๆกัน ต้องกลับมานะ ดอนและเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับหน่วยกู้ภัยตามมาหลังจากนั้นได้ไม่นานเขาได้ทำการติดต่อไปยังตำรวจและทหารในพื้นที่เพื่อสกัดจับกำนันอินผาตั้งแต่ที่ดิมโทรบอกเขาในตอนที่ตามเคนมาขณะเดียวกันเสียงปืนก็ยังคงดังก้องไปทั่วผืนป่าเป็นระยะจนในที่สุดทุกอย่างก็เงียบลง สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับใครชอบก็อย่าลืมดูตอนต่อไปด้วยเด้อ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio